กลับมาปัดฝุ่นอีกครั้งกับเบาะยืนบนเครื่องบินเวอร์ชันอัปเกรด ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน และ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะพาทุกคนมาดูนวัตกรรมเบาะยืนหรือเบาะนั่งนะครับที่อาจจะนั่งได้ไม่เต็มที่สักหน่อยนะครับสำหรับการโดยสารบนเครื่องบิน ซึ่งเบาะลักษณะนี้นะครับก็เคยมีการคิดค้นมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบ และรอบนี้นะครับผู้ผลิตเบาะนั่งเครื่องบินสัญชาติอิตาลีก็ได้นำมาปัดฝุ่นพัฒนาอีกครั้ง โดยเป็นเบาะนั่งแบบตั้งตรงทรงบางเฉียบรุ่นล่าสุด ซึ่งผู้โดยสารนะครับจะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยแบบเก้าอี้ยาว ยี่สิบสาม นิ้ว ระหว่างเดินทาง ซึ่งเบาะนี้นะครับเรียกว่า SKY RIDER สามจุดศูนย์ โดยเปิดตัวแล้วในงาน Aircraft Interior Expo ที่ประเทศเยอรมนี ซึ่งหากเบาะนี้นะครับได้นำมาใช้งานจริงๆ อาจจะมีเที่ยวบินระดับ Standard Economy Premium Economy ไปจนถึง Business และผุดชั้นใหม่ขึ้นมานะครับ นั่นก็คือ Ultra Basic Economy แบบว่างบไม่ให้แต่ใจรักนะครับ หรือว่าจำเป็นต้องเดินทางจริงๆ ซึ่งหากมีการติดตั้งจริงๆนะครับ เราก็อาจจะได้ feel เหมือนโหนรถเมล์แต่เป็นโหนเครื่องบินแทน แค่ไม่มีราวจับ และข้อดีของสายการบินที่มีการออกแบบและติดตั้งที่นั่งแบบนี้นะครับ จะทำให้รองรับผู้โดยสารได้มากขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าคนร่างท้วมนะครับ ก็นั่งได้นะครับ หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH_THAILAND